เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FOiMOR นะวันนี้เรามาอยู่กับเกมใหม่นะครับเป็นเกมโปเกมอนโฉมใหม่นะโอ้โหเรียกได้ว่าภาพนี่สวยสุดๆไปเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าระบบเกมจะมีอะไรบ้างแต่ก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะคล้ายๆทั้งโปเกซาก้าโปเกไฟนะหรือดิจิซาก้านั่นเองนะโอ้โหคล้ายกันไปหมดเลยแต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนคือภาพสวยขึ้นความแตกต่างนะแล้วก็ตัวละครเนี่ยทำดีขึ้นมากๆระบบเกมนี่ดีแทบทุกอย่างเลยนะส่วนชื่อเกมนี่ก็ตามคลิปได้เลยนะสามารถไปหาโหลดได้ตามชื่อเพจตามเกมเลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระบบเกมโดยรวมเนี่ยมีอะไรบ้างนะก็จะมีมีกิฟต์ของขวัญนะครับประจำวันนะที่เราเข้าได้เนี่ยอย่างเช่นวันที่สามเนี่ยผมก็จะได้ปิกาจูนะสามดาวนั่นเองนะแล้วก็เดี๋ยวดูตัวละครพื้นฐานกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างนะโดยรวมนี่คือตัวละคร pokemon ทั้งหมดนะฮะนี่เลยฮะ แต่ผมจะค่อยๆเปิดให้ดูแล้วกันนะปึ๊บก็มีตั้งแต่หนึ่งดาวยันห้าดาวนะสำหรับ pokemon เนี่ยเห็นไหม โอ้โหภาพมันสวยอ่ะภาพมันสวยจริงๆนะแล้วก็บางทีเนี่ย มันจะมีของให้เราขุดตามพื้นด้วยนะเนี่ย แต่ผมหาก่อนผมขุดได้มาแล้วร้อยกว่าเพชรนะฮะมันจะเป็นเหมือนของแจกอ่ะมันจะมี ตัวอะไรไม่รู้อ่ะพอเราเดินผ่านมันจะขึ้นเป็นรูปจอบนะแล้วพอเราให้เรากดขุดเนี่ยพอขุดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะได้เพชรฟรีนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเพชรก็มีแจกให้นิดๆหน่อยๆฮะไม่ถือว่าเยอะแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะสำหรับเพชรนะครับผม ส่วน pokemon ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่แค่สี่ตัวนะซึ่งเกมนี้เนี่ยจะแปลกตรงที่ว่าสามารถใส่ pokemon ได้หกตัวนะก็จะมีแต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็นธาตุต่างๆเหมือนเดิมนะแต่ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นสาย Attack สาย Def แล้วก็สาย skill นั่นเองนะให้เราจัดแผนผังนะหกตัวนี้นะฮะในหกตำแหน่งเนี่ยว่าเราจะเอาตัวไหนไว้ในตำแหน่งไหนนะก็เป็นการสู้กันโดยยุทธวิธีและกลยุทธ์ต่างๆนั่นเองนะฮะ <laughs> แล้วก็จะมีการวิวัฒนาการ pokemon เหมือนกันเลยครับผมสำหรับไอ้ริซาด้อนเนี่ยไอ้ผมได้ทำการวิวัฒนาการมาถึงร่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาวิวัฒนาการไอ้นกตัวนี้กันดีกว่านะฮะว่าร่างสองเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ลองดูนะว่าวิวัฒนาการเนี่ยร่างเนี่ยมันจะเฟี้ยวขนาดไหนนะลองกดดูครับผมปึ๊บวิวัฒนาการครับมาแล้วครับโอ้โห เท่าเดิมเลยแต่หล่อขึ้นตรงที่ทรงผมนะหวีปัดเป๋เนี่ยผมมาเรียบขึ้นเยอะเลยนะ <laughs> อ่าแล้วก็จะมีระบบ skill นี่ก็จะเหมือนกันเลยครับผมมีให้อัพสกง skill เหมือนกันเป๊ะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็มีระบบวงระบบเวลเหมือนกันเลยครับอันนี้ก็จะเป็นการอัพตัวละครนะนี่ริซาดอนเนี่ยคือเดี๋ยวต้องรอเก็บชิปให้ได้ก่อนสามสิบชิปนะผมถึงจะอัพขั้นต่อไปได้นะฮะ แล้วก็ที่อัพเลเวลก็เหมือนกันเลยครับผมนี่ เปิบส่วนอันนี้เป็นการอัพขอบครับเหมือนในโปเกซาก้าที่มีขอบเขียวขอบม่วงขอบทองนะอันนี้ก็เหมือนกันครับผมขอบขาวขอบเขียวขอบม่วงอะไรอย่างนี้นะฮะในส่วนต่อไปก็จะเป็นชุดครับผมชุดนี้เราก็สามารถอัปเกรดได้นะฮะแล้วก็พอถึงช่วงเลเวลสิบเนี่ยก็ต้องใช้คัมภีร์นะฮะแล้วก็เลเวลสิบห้าก็ต้องใช้คัมภีร์นะฮะในการอัพเพื่อที่จะได้อัพขั้นต่อไปให้ได้นะฮะ มีในส่วนของตรงไหนอีกอะ อ่านี่ในส่วนของกระเป๋านะฮะหน้ากระเป๋านี่ก็จะไว้เก็บของอ่าแล้วก็มีระบบกิลครับผมระบบกิลเนี่ยนี่กิลอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามแต่ผมยังไม่รู้นะฮะว่าเวลาชนะกิลเนี่ยของมันแจกเป็นอย่างไรบ้างนะเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อกี้นี้เลยนะโอ้โหมีมิวทูด้วยครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของระบบการสุ่มเพชรนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าระบบการสุ่มเพชรให้ดูนะฮะนี่เลยครับผม summon นะระบบการสุ่มเพชรนะฮะ อันนี้เป็นการสุ่มธรรมดานะครับซ้ายมือเนี่ย ใช้เหรียญนะใช้เหรียญหรือใช้เงินธรรมดาเนี่ยในการสุ่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งขวาที่ใช้เพชรกันบ้างนะฮะ หนึ่งเพชรเนี่ยไอ้การสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยจะใช้สองร้อยสี่สิบเพชรนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เขาลดอยู่นะฮะ เขาลดโปรโมชั่นอยู่นะฮะเป็นการ ไอ้สุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยจากสองร้อยสี่สิบเนี่ยเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเพชรต่อครั้งเท่านั้นเองนะแล้วก็สุ่มสิบครั้งเนี่ยใช้อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบ เพชรนั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เนี่ยมีเหมือนกันหรือเปล่านะที่ว่าสุ่มครบรอบกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยจะได้ตัวเทพหนึ่งตัวนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะใครที่รู้ก็ บอกด้วยนะหรือว่าใครที่เล่นอยู่เนี่ยแนะนำคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะอ่าระบบสุ่มผ่านไปแล้วครับผมต่อไปมีอะไรอีก ระบบ arena นะ arena นี่ก็เหมือนกับโปเกซาก้าทุกอย่างเลยนะที่แบบไต่อันดับนะอันนี้ก็จะแจกเพชรเยอะมากๆนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ สี่พันสี่ร้อยสิบสี่ แล้วโอ้โห อันดับช่างห่างไกลเหลือเกินอ่าแล้วก็ระบบ quest ครับระบบ quest นี่ก็เหมือนกันเลยครับมี quest ประจำวันนะแล้วก็มี quest ต่างๆนะให้เราได้เก็บนะ แล้วก็หน้าอีเวนต์ครับผมหน้าอีเวนต์นี่ก็เหมือนกันครับเหมือนกับทุกๆเกมทั่วไปนะเนี่ย หน้าอีเวนต์ก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของการลงด่านนะครับเข้ามาที่ Avenger นี่ครับผม Adventure นะไม่ใช่ Avenger Avenger นั่นมันของ Marvel นะฮะ <laughs> ขออภัยฮะมาที่ Adventure นี่นะที่เป็นรูปมิวนะมิวทูนะนี่ฮะการลงด่านก็เหมือนกันเลยครับผมมีเป็นด่านๆมีเป็นบทๆนะฮะแล้วก็มีแบบ main storyline นะครับกับแบบลงด่านแบบพิเศษนะที่แบบมันจะยากขึ้นแล้วก็ได้ของในการเอาอัพ pokemon นะแล้วก็ส่วนเวลาการรับพลังงานเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนห้าโมงเนี่ยมันมีให้รับพลังงานหนึ่งรอบนะแต่ว่ารอบอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ารับกี่โมงบ้างนะแต่ที่แน่ๆคือมีห้าโมงเย็นแล้วหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ส่วนในหน้าของร้านค้านะครับร้านค้าทั่วไปเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ใช้เงินนะใช้เงินซื้อแล้วก็มีใช้ไอ้ม่วงๆเนี่ยผมไม่รู้ได้มาจากไหนเหรียญกิลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่เหรียญกิลใช้อันนี้ครับผม guild shop อันนี้นะครับผมแต่อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรน่าจะเป็น เหรียญจากการต่อสู้หรือเปล่านะฮะแล้วก็มีที่ล็อกไว้อยู่ซึ่งเวลผมยังไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดู rank กันบ้างดีกว่านะฮะในส่วนของ rank นะอันดับหนึ่งเนี่ยโอ้โหดีดู pokemon เขาครับโอ้โหสี่ดาวกี่ตัวเนี่ย สี่ดาวหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนะแล้วก็มีตัวห้าดาวหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหมีตัวหกดาวอีกหนึ่งตัวนะอันดับที่หนึ่งนะฮะ เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆขอดูอันดับสองหน่อยนะโอ้โห ตัวนี้เขาใช้กันเพียบเลยนะพวกนี้เนี่ยอันดับที่สามนี่ฮะนี่เป็นส่วนของอันดับที่สามนะฮะโอ้โหแต่ละคนนี่เขาใช้แต่ตัวโหดๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะ <laughs> แต่เพชรนี่ผมว่าค่อนข้างที่จะเก็บยากพอสมควรนะแต่ก็ไม่ถือว่ายากจนเกินไปนะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปด้วยในการลงด่านแต่ละทีเนี่ยก็จะได้สิบเพชรนะฮะแต่ว่า อ่านี่บอสนะฮะบอสจะมาในอีกสิบแปดนาทีนะก็น่าจะเวลาประมาณหกโมงเกือบครึ่งหรือเปล่าประมาณหกโมงยี่สิบนะฮะถ้าผมดูเวลาตอนนี้นะเพราะว่ามันหกโมงนะก็น่าจะประมาณหกโมงยี่สิบหรือเปล่านะ World Boss นะบอสโลกเนี่ยนะฮะ บอสโลกน่าจะลงเวลาตามเวลาประมาณหกโมงยี่สิบของประเทศไทยนะฮะอ่าเดี๋ยวผมลองลงด่านให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะก็เป็นด่านที่ผมเล่นกากๆอ่ะ <laughs> ตัวผมยังกากๆอยู่เลยนะเดี๋ยวลองลงด่านให้ดูนะว่าภาพสวยขนาดไหนนะฮะนี่ฮะดูครับโอ้ภาพนี่สวยมากๆนะฮะแล้วก็มีการเล่นแบบอัตโนมัติด้วยนะฮะหรือว่าจะเป็นการเพิ่ม speed ก็มีนะฮะ ไม่ต้องรอเวลสูงนะก็สามารถกดได้เลยนะโอ้โหเป็นไง ภาพสวยมากนะเดี๋ยวรอดู ulti ครับผม นี่ครับโอ้โห มา ulti สักที ulti ได้ยังเออนี่ฮะเป็นการกด ulti ครับผมนี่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  <laughs> ผมว่าภาพมันสวยขึ้นนะแล้วภาพมันดูสบายตาเออมันดูเหมือนการ์ตูนดีอะภาพ 3d ของแท้เลยนะอันนี้เนี่ย อ่านี่เราเจอบอสครับผมเจอบอสในแต่ละด่านนะฮะมันก็จะมีขึ้นให้นะว่าบอสอยู่ใน rank ไหนระดับประมาณไหนนะครับ rate ประมาณไหนนะครับ อย่างเช่นพวก A บวกหรือคลาส คลาส S อะไรประมาณนี้นะฮะโอ้โหตัวผมตายไปแล้วหนึ่งนะ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังหาตัวใหม่ขึ้นมาช่วยทับอยู่นะฮะแต่ยังหาไม่ได้เลยไม่รู้ว่าวิธีการหาตัวหายังไงเดี๋ยวผมต้องไปนั่งเล่นก่อนนะส่วนสำหรับใครที่เล่นแล้วแล้วรู้นะว่ามันเล่นอย่างไรนะฮะสามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะมีอะไรแนะนำผมพร้อมที่จะรับฟังหมดทุกคอมเมนต์เลยนะจะพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะโอ้โหขนาดเปิดมาแล้ว สามสี่ ปีนี่ทุกวันนี้ผมก็ยังตอบไล่ตอบพยายามไล่ตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคอมเมนต์ไหนที่ ผมไม่เห็นจริงๆก็ขออภัยด้วยนะฮะนี่ก็จะประมาณนี้นะในการลงด่านหรือต่อสู้นะฮะ ภาพสวยจริงๆครับผมชื่อเกมก็ตามด้านล่างคลิปเลยนะสำหรับใครที่อยากหามาโหลดเล่นนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะแล้วก็อาจจะมาสุ่มโชว์ด้วยนะก็รอดูได้เลยนะว่าจะเป็นราชาเกิดหรือจะเป็นเทพนะ <laughs> โอเคส่วนสำหรับวันนี้นะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ